ลิ้นเงินจะทนทานกว่าลิ้นทองแดง แต่ ลิ้นเงิน นะครับไม่ใช่ลิ้นเงินอย่างเดียว สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับซองกุญแจซอน Music Studio ครับนะมื้อนี้เราก็มา คุยกันเลี้ยง ลิ้นเงินกับลิ้นทองนะครับ ลิ้นเงินคืออหย่างนะครับลิ้นทองคืออหย่างในหนึ่งเตา นะครับถ้าเตาใดที่ใส่ลิ้นเงินอีเป็นลักษณะใด ถ้าใส่ลิ้นทองมันอีเป็นลักษณะใด นะครับ ปกติแล้วนะครับ ขออนุญาตเว้าไทยเนาะ โดยปกติแล้วนะครับแคนแต่ละเต้าเนี่ยถ้าจะดังดีไม่ดีลิ้นทนไม่ทนเนี่ย นะครับลิ้นเงินจะทนทานกว่าลิ้นทองแดงอยู่ นิดหนึ่งนะครับซึ่งจะมีความเหนียว แต่ละเต้าเนี่ย แล้วแต่เราจะสั่งนะครับสั่งช่างว่าจะเอาลิ้นเงินหรือจะเอาลิ้น ทองแดงนะครับ แต่ ลิ้นเงิน นะครับไม่ใช่ลิ้นเงินอย่างเดียว นะครับ แต่มันเป็นการผสมระหว่าง เงินกับทองแดง ผสมกัน นะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความเหนียว เนาะเพื่อให้เกิดความเหนียว โลหะเงินเนี่ยก็จะเหนียว แต่ถ้าเงินอย่างเดียวมันก็จะ มีความเปราะอีกกันเนี่ยนะครับมันต้องผสม นะครับส่วนทองแดงก็ไม่ต้องผสมนะครับแต่ มันก็จะมีความเปราะ กว่า นะครับ เมื่อเป่าแล้วเนี่ย ความรู้สึก มันจะเขาเรียกว่า เสียงก้องเสียงกังวานมันจะไม่เหมือนกัน คนสมัยก่อนนี้เขาก็จะเอาเงินจากต่างประเทศนะครับนำมา หลอมกับ ทองแดง นะครับแล้วก็หลอมให้เป็นเส้นเส้นเล็กกว่านี้นะครับ เส้นเล็กๆพอจะใช้นะครับเขาก็ตีให้แบน นะเมื่อตีให้แบนแล้วก็ นำมาบาก นะครับบากผิวไม้แบบนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยม อย่างนี้นะครับ แล้วก็นำไปแทรก ในเนื้อไม้นะครับลิ้น ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็มีบากข้างใน นะครับลิ้นมันจะเข้าออกเข้าออกอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับลิ้นจะเข้าออกเข้าออกอย่างนี้นะครับ ขณะที่เราเป่านะครับ จะต้องกด ถ้าไม่กดรูมันก็จะไม่ดัง อันนี้นองนะครับ เวลา เรากดเนี่ย แล้วก็เป่าหรือดูดเนี่ยลิ้นมันก็จะ อย่างที่ผมบอกออกเข้าออกเข้าออกเข้านะครับ มันก็จะมีความ เสียหายนะครับปีหนึ่งก็ต้องไปยกลิ้นครั้งหนึ่งนะครับหมายถึงล้าง นะครับให้ช่างทำความสะอาดลิ้นนะครับ ครับผม ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อพี่เพื่อนน้องหมอแคนใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ